สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้เรามาผัดหมี่เหลืองนะคะ ผัดหมี่เหลืองกับผักบุ้งนะคะลูกชิ้นหมูเด้งนะเราจะมาผัด ลูกชิ้นหมูเด้งนะคะอันนี้นะคะเราจะ หมูเด้งนะคะเราจะมาผัดกันได้เลยนะคะอันนี้ให้น้ำแห้งก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะได้เติมน้ำมันนะ นี่เปิดแก๊สกันเลยนะคะเครื่องปรุงก็มีนะคะมีเครื่องปรุงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไปที่หลังนะคะ อันนี้นะคะ ให้น้ำแห้งก่อนจ้ะ แห้งค่อยใส่น้ำมันนะคะก็หรี่ไฟนะคะเวลาใส่ก็หรี่ไฟลง นี่นะคะ แล้วก็เติมน้ำมันไปหน่อยนึง เติมน้ำมัน ไม่ต้องจะ ไฟมันแรงมากเลย น้ำมันกระเด้งกระเด้ง ใส่หมี่ลงไปเลยค่ะ ค่ะให้หมี่เขาสุกนะคะเดี๋ยวเราค่อยใส่เครื่องนะคะ หมี่ลงไปนะคะผักบุ้งเราลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะเราจะคลุกเคล้าก่อนนะ ไฟหยุดพอดี นะคะ นี่นะคะแล้วก็คลุกเคล้าเขาก่อนนะคะให้หมี่เขาสุกเลยนะคะแล้วเราก็มาคลุกเคล้าอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็ผัดนะคะให้เขานิ่มไปก่อนนะ รอให้เขานิ่มนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะ ให้หมี่เหลืองนิ่มๆนะคะเดี๋ยวเราค่อยใส่เครื่องปรุง ค่ะ เราคั่วของเรา ให้หมี่เหลืองนะคะ จะเหนียวนุ่มนะคะ เราก็ใส่เครื่องปรุงไปเลยนะคะ เครื่องปรุงนี่นะคะ ค่ะใส่ไปเลยเปิดไฟอ่อนก่อนนะ ไฟแรงมาก ไม่ได้ เดี๋ยวจะไหม้ค่ะ ใส่เสร็จก็ใส่น้ำมัน นี่นะคะน้ำมันใส่ไปเลยจ้ะ นะคะใส่ลงไปนะคะน้ำมันเจียวนะคะ ใส่ลงไปทีนี้เลยนะคะ รีดลงไปนะคะรีดลงไป ค่ะรีดลงไปเลยจ้ะ ค่ะต้องยกสูงๆนะคะเติมน้ำลงไปอีกนะคะ เติมน้ำลงไปอีก ค่ะ ค่ะเปิดไฟอ่อนอีกนิดนึง ค่ะเสร็จแล้วเราใส่ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นเราเอาประมาณสัก ไม่ต้องเยอะนะคะ5 ลูกพอ ใส่ลูกชิ้นลงไปนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป ค่ะใส่น้ำตาลทรายนะคะเหนียวนุ่มเหนียวนุ่ม ชอบแค่ไหนก็ใส่แค่นั้นเนาะ ใส่อีกลูกหนึ่ง ให้สุกเลยนะคะ ใส่น้ำปลาซีอิ๊วไปหน่อยหนึ่งนะคะขอให้มีสีสัน ใส่ผักบุ้งนะคะ วันนี้เราผัดหมี่เหลืองลูกชิ้นหมูเด้งผักบุ้งนะคะ ผัดให้แห้งเลยค่ะ ผัดให้แห้งเลยนะคะ เราเหยาะน้ำไปอีกนิดนึงนะคะเพื่อที่จะให้เขาแห้งค่ะ ให้ลูกชิ้นเขาสุกนะ นี่ค่ะหมี่เหลืองนะคะเราใช้หมี่เหลืองแบบนี้นะคะในซองแบบนี้นะคะ มีน้ำมันจะเหลือหน่อยนะ เราใส่ลงไป ผัดหมี่เหลืองผักบุ้งลูกชิ้นหมูเด้งนะคะ ให้แห้งเลยนะคะ หยอดน้ำลงไปนิดนึง เดี๋ยวเก็บช้อนนะคะ อย่าให้ติดนะคะให้แห้งแบบแห้งไปเลยค่ะ สูตรของเราเราจะใส่ถั่วนะคะ ใส่ถั่วให้มีรสอร่อยนะคะเกิดขึ้น นี่ค่ะ เราจะใส่ถั่วนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำมันเยอะนะคะเราใส่น้ำนะคะ ไฟอ่อนอย่างนี้นะคะ หยอดน้ำไปหน่อยนึง อย่าให้กระทะติดนะคะ เดี๋ยวหาจานใหญ่นะคะ หยอดน้ำไปอีกหน่อยนึงนะคะ ค่ะแล้วผัดไปคั่วไปนะคะเราใช้ผักบุ้งนะคะให้ผักบุ้งนิ่มๆ ผักบุ้งนิ่มๆค่ะ ไม่มีอะไรบ้างนะคะก็เป็นหมี่นะคะหมี่เขาเรียกว่าหมี่อะไรนะ หมี่โกเล้งนะคะอันนี้หมี่โกเล้งนะคะ หมี่โกเล้งนะคะ เครื่องปรุงของเขาก็มีนะคะ เครื่องปรุงน้ำมันซอสถั่วเหลืองหวานซอสพริก หัวหอมเจียวนะคะก็ใส่ไปแล้วนะคะ เขาก็จะหั่นเป็นหัวหอมเจียวนะคะ นี่เดี๋ยวเราตักขึ้นได้เลยนะคะเราจะปิดแก๊ส ค่ะแล้วก็เรามาคั่วให้แห้งทีนึง คั่วให้แห้งอีกทีนึงนะคะ อย่าให้ติดกระทะนะคะ นะคะจะใส่ถั่วป่น แล้วแต่คนชอบนะคะชอบกินถั่วป่นก็ใส่ถั่วป่นถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะ อันนี้เราจะใช้ผักบุ้งนะคะเอาผักบุ้งนะคะผักบุ้งเอาไป ลวกน้ำหรือเอาไปต้มให้เรียบร้อยนะคะผักบุ้งค่ะ เดี๋ยวเราจะตักใส่จานเอาจานเล็กดีกว่านะคะจานมันจะใหญ่ไปหน่อยนึงจ้า จานเฉพาะทานนะคะ จานนี้แล้วกันเดี๋ยวมาจัด ลูกชิ้นนะคะผัดหมี่เหลืองลูกชิ้นหมูเด้ง โกเล้ง โกเล้งโกเล้งค่ะ เราจะตักเลยนะคะ เขาจะเหนียวนุ่มนะคะ เราจะใช้ผักบุ้ง จะเอาส่วนก้านเยอะนะคะ ก้านผักบุ้งค่ะ ใบจะส่วนน้อย ผัดหมี่แต่ละหมี่นะคะชื่อจะไม่เหมือนกันนะคะแต่ เราจะใส่เครื่องปรุงคนละแบบจะไม่เหมือนกันแต่ละครั้งที่เรากินนะเราก็เปลี่ยนผักมาหมุนเวียนนะคะ นี่ค่ะผัก จะ แดง ค่ะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะจัด นี่ค่ะเหลือแต่กระทะ ค่ะ มาชมกันได้เลยจ้าเสร็จแล้วมาปรุงกันได้เลยนะคะนี่นะคะ ลูกชิ้นนะคะ เราก็ใส่ พริกป่นนะคะ ป่นจ้า ชอบเผ็ดไหม ไม่เผ็ดก็ เติมนิดหน่อยนะคะรอบๆไม่ต้องเยอะ เพราะว่าเขาเผ็ดอยู่แล้วนะคะ เผ็ดอยู่แล้วจ้ะ นี่นะคะแล้วก็เติมน้ำตาลไปนิดนึงนะคะ เติมน้ำตาลนะคะเอาช่วงนี้ก็ได้ไม่ต้องเยอะนะ เสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้ว ผัดหมี่เหลืองกับผักบุ้งนะคะ ผัดหมี่เหลืองผักบุ้งลูกชิ้นหมูเด้งนะคะรสแซ่บๆอร่อยถึงใจนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะมีความสุขในครัวเรือนบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ